สวัสดีครับ วันนี้ Organic Oasis จะพาคุณผู้ชมมาทำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารในครัว เพื่อลดเศษขยะแปรสภาพให้เกิดประโยชน์และรักษาสิ่งแวดล้อม ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ วัสดุอุปกรณ์ก็จะใช้ตามที่เรามีง่ายๆได้เลยครับ ส่วนของผมจะใช้ เศษไม้ ตาข่ายพลาสติก เชือกหรือลวดเอาไว้สำหรับมัดครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่ต้องใช้ครับ ต่อไปเรามาเลือกทำเลสำหรับทำที่หมักปุ๋ยจากเศษอาหารของเรากันนะครับ ได้ทำเลแล้วก็ขุดหลุม หรือใช้ไม้ตอกเสาลงไปให้เป็นรูปทรงตามที่เราชอบได้เลยครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าไม้ที่ผมใช้เป็นเศษไม้นะครับ ดังนั้นไม้เหล่านี้นะครับ บางทียังคงมีพวกเศษตะปูที่เขาตอกไว้นะครับ ดังนั้นเราจะต้องกำจัด ตะปูออก เสียก่อนนะครับ สำหรับสุภาพสตรีนะครับก็สามารถทำได้นะครับ ง่ายๆครับวิธีนี้ หลังจากนั้นเราก็ใช้พวกเศษไม้นะครับที่เหลือนะครับ เอามาผูก ยึดกับตัวเสาที่เราตอกลงไปบนพื้นดินนะครับ ยึดให้แน่นแบบนี้เลยนะครับ ส่วนเชือกที่ใช้นะครับ ผมก็จะใช้ เศษ ที่เหลือนะครับของเชือกที่เราใช้ มัดฟางข้าวนะครับ อันนี้ก็เอามาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์อีก ทางหนึ่งนะครับ การทำปุ๋ยหมักวิธีนี้มีหลักสำคัญ ที่เราจะต้องจำอยู่ห้าข้อด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง อากาศ สอง ความชื้น สาม จุลินทรีย์ สี่ ไนโตรเจน และข้อที่ห้าคือคาร์บอนครับ ห้าข้อนี้มีความสำคัญยังไง เดี๋ยวผมจะมาอธิบายไขข้อข้องใจ ให้คราวหน้านะครับ หลังจากที่เราเก็บรายละเอียด ทุกๆส่วนของที่หมักปุ๋ยเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ที่หมักปุ๋ยเสร็จสมบูรณ์นะครับ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะใช้เศษอาหารภายในครัวเรือนที่เรามีอยู่นะครับ เอามา เก็บไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือสามารถที่จะเอามาเทได้เกือบทุกส่วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เศษผักผลไม้ เศษก้างปลานะครับ หรือแม้แต่อาหารที่เป็นประเภท เนื้อสัตว์นะครับ ก็สามารถที่จะเอามาทิ้งไว้ ในพื้นที่ในตาข่าย ที่เราเตรียมไว้นะครับ หลังจากที่เรานำเศษอาหารมาเทในวงตะข่ายแล้ว เราต้องมีจุลินทรีย์ช่วยย่อยเศษอาหารด้วยนะครับ ในที่นี้ผมแนะนำให้ใช้มูลสัตว์ ซึ่งใช้ได้จากสัตว์ทุกชนิดเลยนะครับ ถ้าไม่อยากให้มีแมลงวันตอม กองปุ๋ยหมักของเราก็แนะนำเป็นมูลโคจะดีกว่านะครับ ส่วนอัตราส่วนการใช้ก็คือเศษอาหาร สี่ถึงห้า ส่วน ต่อมูลสัตว์ หนึ่ง ส่วนครับ กะเอานะครับ ไม่จำเป็นต้องชั่งตวง เพราะจุดประสงค์ของเราก็คือการกำจัดเศษอาหารในครัวเรือนการดูแลรักษากองปุ๋ยหมักนะครับ ให้รดน้ำรักษาความชื้นกองปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ ให้มีความชื้นที่เหมาะสมนะครับ แต่ว่าห้ามเปียกหรือว่าแฉะจนเกินไปครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ